มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดยิ่งลักษณ์สองออกมาแล้วล่ะครับก็เป็นไปตามโผที่มีการเปิดเผยออกมาตามหน้าหนังสือพิมพ์ก่อนหน้านี้ตำแหน่งที่น่าสนใจและต้องติดตามเป็นอย่างยิ่งก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพลอากาศเอกสุขคำพลที่ย้ายมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งถือว่าเป็นกระทรวงเกรด เอ แต่เมื่อย้ายมาที่กลาโหมพลอากาศเอกสุขคำพลบอกว่านี่เป็นการเลื่อนชั้นทั้งๆที่โดยข้อเท็จจริงกระทรวงกลาโหมนั้นรัฐมนตรีว่าการแทบจะเข้าแตะต้องอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายทั้งหลายเขียนไว้เป็นระเบียบแบบแผนชัดเจนโดยเฉพาะพรบสภากลาโหมในการโยกย้ายนายทหารระดับสูงดังนั้นแสดงว่างานนี้พลอากาศเอกสุขพลมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องเข้าไปทำอะไรเพราะได้ประกาศออกมาทันทีก็คือการแก้ไขพรบกลาโหมแบบนี้กองทัพจะว่าอย่างไรดูท่าการเมืองในวันข้างหน้าจะสนุกไปแล้วนะครับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงาน